สวัสดีครับ วันนี้เปลวไฟ podcast นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของการซื้อ iPhone นะครับว่าเฮ้ยมันซื้อได้ช่องทางไหนบ้างแล้วแต่ละช่องทางเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง คือจริงๆแล้วอันเนี้ยเรารู้สึกว่าหลายคนเนี่ยน่าจะมีความสับสนอยู่นะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังในแต่ละแบบเลยอาจจะยาวนิดนึง แต่ว่าเราจะพยายามให้มันรวบรัดที่สุดแล้วกัน อันดับแรกก่อนเลยครับการซื้อ iPhone เนี่ยผ่านทาง Apple Store ที่เป็นช็อปอ่ะทำไมต้องแบ่งเป็นช็อป เพราะจริงๆแล้วใน Apple Store มันมีทั้งออนไลน์แล้วก็เป็นช็อปเนาะ การซื้อเป็นช็อปเนี่ยช็อปที่เป็นของ Apple จริงๆเนี่ยจะมีอยู่แค่ สอง ที่ ก็คือที่ Central World กับ Icon สยาม ซึ่งเราก็สามารถที่จะ walk in เข้าไปได้โปรโมชั่นบัตรเครดิตอย่างเงี้ยก็จะตามหน้าเว็บอาจจะมีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์บ้าง หรือเอาเครื่องแบบไป trade in ได้บ้าง ก็ตามมันเลยครับ คือเราสามารถที่จะเช็คของออนไลน์เข้าไปได้ แล้วก็ ไปซื้อหน้าอะไรหรือว่าเราจะกดจองออนไลน์ไปก่อนก็ได้จองผ่านตัวแอปพลิเคชันหรือจองผ่านหน้าเว็บ หรือเราจะโทรไปจองก็ได้แล้วก็ไปจ่ายเงินหน้าร้านนะครับ การซื้อแบบนี้ข้อดีคือเวลาเราเปลี่ยนเราแบบเราหยิบเครื่องออกมาจากกล่องอย่างเงี้ยแล้วเราเจอเครื่องมีปัญหาอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะถ้าเกิดว่ามันมีสต็อกอยู่นะเราสามารถที่จะแบบเปลี่ยนได้เลยตรงนั้น หรือว่าเราอาจจะต้องแบบ อาจใช้แบบโปรโมชั่นแบบ สิบสี่ วันแล้วเคลมได้หรือคืนของได้อย่างเงี้ยซึ่งมันจะสะดวกมากๆในกรณีที่แบบว่าคุณเอากลับไปแล้วแล้วคุณเจอเครื่องมีปัญหาอย่างเงี้ยเออใน สิบสี่ วันนะคุณสามารถที่จะทำแบบ return refund หรือทำ replacement ก็ได้ คือมันมันจะง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อผ่านอ่าซื้อผ่านช็อปอย่างเงี้ยคือมันจะสุ่มเสี่ยงมากเรื่องของการที่แบบจะเดินเข้าไปแล้วมันจะมีของหรือเปล่าหรือแบบบางทีเราเช็คออนไลน์ไปแล้วอาจจะแบบว่าของหมดต่อหน้าหมดกลางอากาศอย่างเงี้ยแล้วก็โปรโมชั่นบัตรเครดิตมันค่อนข้างจะน้อยมากๆฉะนั้นความ flexible อย่างเงี้ยเรื่องส่วนลดอย่างเงี้ยมันจะน้อยน้อยมากๆอย่างที่สองครับคือการสั่งผ่าน Apple ออนไลน์แล้วให้มาส่งที่บ้าน วิธีนี้มันเป็นวิธีที่ หลายคนเนี่ยช่วงหลังตั้งแต่ที่แบบ Apple เขามี store ในไทยหรือแบบสามารถที่จะแบบสั่งออนไลน์ได้อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าหลายคนเนี่ยก็จะไปสั่งทางนี้กันเยอะมากกว่าซึ่งโปรโมชั่นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับหน้าร้านมากๆแต่ว่าเขาจะใช้การ ship ของหรือการส่งของเนี่ยให้มาถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าถ้าในกรุงเทพเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดหลักๆจะเป็น ดี เอช แอล ต่างจังหวัดอาจจะมีแบบมี partner ของ ดี เอช แอล ที่เขาส่งให้หรืออาจจะเป็น ดี เอช แอล มาส่งให้ก็ได้นะครับซึ่งแบบเนี้ย การ อาจสั่งแบบออนไลน์จาก Apple โดยตรงเนี่ยข้อดีคือเวลาเครื่องมีปัญหามันก็ยังอยู่ในเงื่อนไข สิบสี่ วันนะครับซึ่งโอกาสที่เราจะเคลมหรือจะอะไรเนี่ยมันจะง่ายมากคือจะขอคืนเงินใน สิบสี่ วันเนี่ยมันทำได้ง่ายมากๆเลยเออแต่ว่าการสั่งออนไลน์เนี่ยหลายคนจะสับสนว่าเฮ้ย เวลาเราสั่งออนไลน์มันจะมี estimate time ใช่ป่ะคือเวลาคาดการณ์ที่ของจะได้อย่างเงี้ยมันจะเป็นไปตามนั้นเลยจริงๆไหมอย่างเช่นตอนเนี้ยสมมติถ้าเกิดใครสั่ง iPhone สิบห้า Pro หรือ สิบห้า Pro Max นะเวลาเนี้ย เอ่อเหมือนกับว่ากำหนดการที่ของจะมาส่งเราเนี่ยอาจจะเป็นเดือนหน้าเลยอย่างเงี้ยถามว่ามันจะได้ก่อนไหมมันมีโอกาสได้ก่อนนะเออแล้วคือเราอาจจะแบบว่าถ้าเกิดแบบอยากได้ความสบายใจว่าแบบเฮ้ยของมาจาก Apple ว่ะอย่างเงี้ยก็คือเราอาจจะแบบว่าสามารถที่จะ คาดหวังได้ว่ามันอาจจะมาถึงก่อนเวลาตรงนั้นก็ได้ เออแล้วเวลาการสั่งของ Apple ออนไลน์อย่างเงี้ยหลายคนจะแบบว่าเฮ้ยสั่งไปแล้วทำไมยอดเงินในบัตรมันถึงยังไม่ลดลงไปมันถึงไม่ถูกตัดอย่างเงี้ยจริงๆแล้วครับการสั่งของผ่าน Apple ออนไลน์เนี่ยยอดเงินในบัตรเนี่ยจะถูกตัดก็ตอนที่ของมันเริ่มแบบชิปปิ้งอ่ะมันจะมีมันจะมี status อยู่ข้างในของเว็บ Apple ใช่ไหมมี preparing มี shipping เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ของมันเริ่ม shipping ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มตัดเงินในบัตรเราละก่อนนี้อาจจะเป็นแค่แบบการกันวงเงินไว้หรืออะไรประมาณนี้ซะมากกว่าเออแต่ว่าข้อเสียของการสั่งออนไลน์คืออะไรก็คือเราไม่ได้จับเครื่องเลยอะคือเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าของไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ไปก่อนแล้วก็จากนั้นค่อยติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อจะขอทำ replacement หรือทำทำเครื่องทดแทนหน่อยหรือทำแบบทำ refund เงินคืนอย่างเงี้ยเออก็ต้องเป็น way นั้นไปซึ่งการทำเงินคืนหรือการหาเครื่องใหม่อย่างเงี้ยเขาก็จะให้ ดี เอช แอล เนี่ยครับมารับซึ่งจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะแต่ว่าโปรโมชั่นก็จะเหมือนกับหน้าร้านนั่นแหละฉะนั้นก็ตรงนี้ก็คือคือความต่างกันถัดมาครับการสั่งซื้อผ่าน อ่า authorized reseller หรือตัวแทนจำหน่ายอะไรกันตัวแทนจำหน่ายในไทยเนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะมี iStudio Studio เซเว่น แล้วก็ Lazada เราขอเริ่มจาก iStudio กับ Studio เซเว่น ก่อนจริงๆแล้วหลายคนนะไม่ได้สับสนว่าสองอันเนี้ยเขาเป็นเหมือนกับแบบเป็นของ Apple หรอจริงๆแล้วคือเขาไม่ใช่ของ Apple เขาเป็นแค่ authorized reseller หรือภาษาไทยเรียกง่ายๆว่าตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเออซึ่งไอ้สองเจ้าเนี้ยข้อดีคือ หนึ่ง เขาจะชอบมีโปรโมชั่นในการแบบผูกกับอุปกรณ์เสริมต่างๆอย่างเช่นแบบคุณซื้อ iPhone เนี่ยควรจะได้แบบได้เออสายลดราคาหรืออะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะได้ลดราคาสายชาร์จขึ้นมาลดราคาเคสอะไรอย่างเงี้ยหรืออ่าถัดมาคือโปรโมชั่นกับบัตรเครดิตของทั้งสองเจ้าที่เป็น reseller อย่างเงี้ยค่อนข้างจะเยอะมากๆอย่างเช่นแบบอาจจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ยี่สิบสี่เดือนสี่สิบแปดเดือนอย่างเงี้ยหรืออาจจะมีแบบโปรแบบเงินคืนพิเศษเป็นแบบ cashback อย่างเงี้ยเออซึ่งมันก็จะมีความหลากหลายกว่าหน้าร้าน Apple มากๆแต่ข้อเสียคือเราเช็คออนไลน์ไม่ได้ว่าของมีอยู่หรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดมาเนี่ยแล้วเครื่องมีปัญหาเงี้ยเราอาจจะต้องแบบ อาจจะต้องแบบว่าเอาไปเอ่อทำผ่าน Apple iCare หรือผ่านแบบผ่านไอศูนย์ซ่อมของ Apple เป็นหลักอะไรเงี้ยให้แบบเขาแบบเขาทำการแบบแก้ไขให้อย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีความยุ่งยากขึ้นมาหน่อยจริงๆแล้วไอ้ authorized reseller เนี่ยหรือตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเนี่ยมันก็มีอย่างอื่นอีกนะมีเช่นแบบ Power Buy หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะเข้าเงื่อนไขเดียวกับ iStudio หรือ Studio เซเว่น ก็ประมาณนี้ถัดมาแล้ว Lazada ล่ะ Lazada จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็น authorized reseller อย่างหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเครื่องมีปัญหาคือทำยังไงคุณก็ทำตามนั่นแหละครับก็คือคุณก็จะสั่ง ผ่านแอป Lazada แหละซึ่งราคาบางทีมันถูกกว่าเว้ยมันมันมันถูกกว่าพวกแบบ iStudio หรือ Studio เซเว่น เนี่ยจะถูกกว่า Apple Store ด้วยซ้ำ ซึ่งมันก็มีเป็นแบบ Flash Sale บ้างใช้แบบใช้โค้ดนั่นโค้ดนี่ลดได้อย่างเงี้ยซึ่งมันทำได้จริงๆมันก็อาจจะถูกกว่าแล้วก็อาจจะมีโปรแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนด้วยอย่างเงี้ย ซึ่งโปรบัตรเครดิตอย่างเงี้ยของ Lazada มีเงินคืนผ่านตัวแอปด้วยอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอีกทางนึงที่น่าสนใจมากแต่เวลามีปัญหา คุณก็อาจจะต้องติดต่อกับ Lazada เพื่อเช็คในเรื่องของประกันแล้วก็เอาไปเคลมผ่านทาง iCare ครับ เออผ่านทางแบบ i iCare มันจะมีตามตามแบบตามห้างหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบเข้าไปที่ศูนย์ Apple เลยก็ได้ ซึ่งมันก็จะใช้เวลาที่แบบมันจะการการคืนเงินอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่รู้ว่าการคืนของ Lazada เนี่ยมันยุ่งหรือเปล่าแต่มีคนบอกว่ามันยุ่งมากๆ แล้วอาจจะ มีปัญหาเรื่องของการคืนเงินใน สิบสี่ วัน ซึ่งอาจจะทำไม่ได้ เออ ก็ประมาณนี้สำหรับช่องทางนี้ถัดมาครับ กับเครือข่ายมือถือ กับเครือข่ายมือถือเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะย้ายค่ายหรือใครที่แบบว่าอยู่ค่ายมือถือนี้อยู่แล้วอย่างเช่นแบบว่าเราใช้ True มาตลอดใช่ปะ เราก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยแบบ ขอส่วนลดอ่าโปรรายเดือนได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโปรโมชั่นกับบัตรเครดิตด้วย แล้วก็อาจจะมี benefit อย่างอื่นที่อยู่แบบของค่ายมือถือนั้นๆอาจจะเข้ามาร่วมด้วยก็ได้อย่างเงี้ยซึ่งก็จะเป็นอีกทางเรื่องนึงที่เรามองว่า มันจะมีความคล้ายคลึงกับพวกอ่าพวกแบบ iStudio หรือ Studio เซเว่น แต่คุณจะได้ on top ในเรื่องของ โปรโมชั่นรายเดือนที่คุณจะแบบได้อินเทอร์เน็ตเข้ามาเสริมด้วยอย่างเงี้ยเออจริงๆแล้วครับการซื้อแต่ละช่องทางเงี้ยเราอะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความแบบ แตกต่างกันมากขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเอาความสบายใจเอาแบบอะไรอย่างเงี้ยเราแนะนำว่าซื้อผ่าน Apple Store น่าจะได้ความสบายใจที่มันมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันจะเป็นปัญหาละ เพราะเราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่อยากจะสั่งโทรศัพท์ที่ราคา สี่หมื่น ห้าหมื่น อ่ะผ่านทางออนไลน์หรอก เออ ก็เลยอาจจะแนะนำว่าอย่างนั้นก็ซื้อผ่าน Studio เซเว่น หรือ iStudio หรือตัวแทนจำหน่ายอย่างอื่นก็ได้ครับที่เป็นทางการน่ะ ซึ่งเวลาเครื่องมีปัญหาเขาจะได้เป็นคนที่แบบว่าจัดการให้เราเนาะอย่างกับบางคนแบบซื้อแบบอยู่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดอาจจะแบบอยู่แพร่น่านลำปางอย่างเงี้ยแล้วพอคุณสั่งออนไลน์มา โอเคแหละ คุณอาจจะได้แบบ service จาก Apple ที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆในในในแบบการสั่งออนไลน์อะนะ แต่ว่าพอเวลาการเคลมการแบบที่คุณจะต้องแบบเอาเครื่องไปแบบส่งกลับไปเพื่อแก้ปัญหาต่างๆเงี้ยเรารู้สึกมันจะยุ่งยากมากเพราะเหมือนกับว่าเราจะต้อง โทรติดต่อหรือมานัดวันเพื่อให้ ดี เอช แอล เข้ามารับของซึ่งเราต้องอยู่รอรับของไว้นะเว้ยเออก็คงประมาณนั้นแหละครับสำหรับช่องทางต่างๆเนาะในการซื้อ iPhone Apple หรือ product ของ Apple ต่างๆเนาะจริงๆแล้วอ่ะ iStudio Studio เซเว่น เขาก็มีออนไลน์เหมือนกันนะแต่ว่าเราจะขอพูดในประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าออนไลน์ของพวกนั้นก็ไม่ได้ต่างจาก Lazada เท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ อี พี นี้เนาะเดี๋ยวก็เอาไว้ อี พี หน้ามีอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ